ถึงแล้ววัดวังแดงใต้ เพื่อนสาวให้พามา เขาบอกว่าเป็นวัดเก่าโบสถ์เก่า นางบอกนางยังไม่เคยมา หาเท่าที่หาได้ ดอกไม้จะคิดก่อน นี่น่าจะเป็นเสมาเก่า เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าไว้ข้างนอกเขต เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ชุดของคุณนายวันนี้นะคะ จุดธูปจุดเทียนยังคะ จุดธูปจุดเทียนยังคะ มาจุดธูปจุดเทียนก่อนดิ อ่ะ นี่จะมีคำขมากรรมให้ มีเซียมซีด้วย เก่ามากๆ นี้บริเวณโดยรอบๆ ตอนแรกเข้ามาหน้าวัดก็คิดว่าเป็นวัดใหม่ แต่เพื่อนบอกว่าอยากมาที่นี่นานแล้ว เหมือน เขาเริ่มแบบมามูกัน ก็เลย พานางมา เดี๋ยวไปหาที่ถวายสังฆทานก่อน เหมือนไม่ตั้งใจ แต่ก็แอบตั้งใจ เขามีบันไดทางขึ้นด้วยอะ
อืม
อันนู้นอะ
อ๋อตรงนั้นคือรถเข็นน่ะ
เออ ใช่
ท้องฟ้าสวย
บริเวณด้านนอก
ไหม
นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่ศาลาอยุธยาค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ศาลาข้างทางนะ
ศาลาอยุธยา
เออ สวยนะมุมเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะถ่ายฉันหน่อย
สายตายาว รถติดมาก
อืม
ป่าพูดคนเดียว
ตกใจหมด
บอกว่ารถติดมาก กินอะไรอ่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวไหม
4:30แล้วเนี่ย เธอกินอะไร
อยากกิน snack อ่ะ
อ้าว ดอกไม้ยังอยู่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะดอกไม้เหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ
แหมโมโหหิวกล่องข้าน อะไรวะ กล่องข้าวน้อย
รถติด รถติดมากๆเลยค่ะ
คือไม่รู้ติดอะไรมากมาย
อืม
มีนักท่องเที่ยวด้วย
เรือนำเที่ยว
หิวข้าวมาก
หิวข้าว
เอ้ย แต่เขามีคุกกี้ให้ด้วยนะ
อืมเอามาไหม
ไม่เอา กินเลย ปากเป็นปาก
ไม่กินครับเพราะกลัวอ้วน ตอนนี้ไม่ค่อยกินข้าวนะไม่ค่อยกินขนม
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ <chuckles> อาหารมาแล้ว อันนี้เมนูอะไรนะเธอ
ข้าวผัดปลาเค็มปลาสลิด
อะไรปลาเค็ม อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่า สมฐานะ กินหมดไหม
กินสองคำเท่านั้นละค่ะ
ไอ้ล่ะ
<laughs>
จะใครดูนะ
หมดเสีย
ข้าวมื้อเช้ากินตอน 4:30 กับ 5 โมงเย็น
ตอน 4 โมงเย็น ฟาสฟาส
กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมาก นายเขากินสปาเกตตี้คาโบนาร่า
นะคะ
อุ๊ย แสงสวย
สวัสดีค่ะ
ไหนแนะนำสถานที่วัดฝั่งนู้นสิ
ฝั่งนู้นก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็มีความรู้แค่นี้ค่ะ
อันนู้นเรือนักท่องเที่ยวเนาะ
เรือนักท่องเที่ยวที่จอดตรงนี้
เออ แสงสวย
เออสวยที่นี่ก็จะเป็นโรงแรมด้วยนะเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ
เออเรามากินข้าวกันที่ศาลาอยุธยา
ศาลาอยุธยา ประมาณนะประมาณวันต่อหนึ่งก็ประมาณ6,000 กว่าบาท
เออ
ที่พักประมาณนั้น
เมื่อกี้แค่สปาเกตตี้เธอก็จานละ400กว่าบาทละจ้า
ใช่ฮะใช่
ข้าวปลาเค็มฉันก็300กว่าบาทละจ้า
ถูกต้องจ้ะ ดังนั้นค่าที่พักต่อหนึ่งคืนที่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
อืมก็สวยๆก็มาใช้คนละครึ่งได้ไหม
แต่ถามว่ามาพักไหมถ้ามีโอกาส ก็มา ฮะ
<laughs>
ถามรัฐบาลก่อนให้หรือเปล่าแต่ไม่แน่นะทททเขาอาจจะให้ก็ได้นะ
อาจา เออต้องรอดูทททเนาะ
เออต้องรอทททว่าแบบ
โอเค
มีแบบโปรโมชั่น special price หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะไปดูกระเป๋าสิเมื่อกี้เรือผ่านคนมองกันทั้งเรือเล
ได้ <laughs> คนมอง ขอโทษนะขอโทษทีที่สวยไปนิดนึง
ย ขอดูดอกหน่อยดอกหน่อย
อ่ะนี่นะฮะ
นี่เป็นไงโอ้ย
ให้ดูดอกไม่ให้ดูนมนะฮะ
หนึ่งห้องที่มีจะเก็บรอยยิ้มที่เฝ้าคิดถึงผนังในห้องที่หนึ่งรอยยิ้มเธออยู่ในนั้น จะเก็บดวงตาของเธอคู่นั้นเหมือนของสำคัญชายตาแล้วใจยังสั่นเหมือนวันที่เราแรกเจอ ในห้องที่สองใจกันสีทองที่ข้างประตูเก็บแก้มหอมๆทั้งคู่ปักไว้ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน ปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร อย่า มาแล้ว อย่าช้ำโศก เลยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน คุณมองจ้องฉันจ้องทำไมฉันมีได้หน้าเยินดูดูสิมองจนฉันกลัว ตาวาวดังเสือจ้องมองฉันเสียจนใจเต้นรัวจนแทบตั้งตัวไม่ทัน มัวไปอยู่ไหนออกจากไพรหรือไรจึงเฉยเฉยดูคุณเหมือนไม่เคยพบผ่าน เอวองค์ตรงไหนผิดแปลกไปขอคุณจงไหววานอย่ามาระรานด้วยตา นารีในโลกทมไปมากมายดังฝูงผึ้งทำไมถึงไม่มองเล่านา เชิญมองสิคุณเชิญมองจ้องกันให้เต็มตาแฟนฉันมาแล้วจะเสียใจ